ซีพีหลุด อ๋อ ฮักแพง น้องฮักแพงหลุด
แพงเกเร
น้องฮักแพง น้องฮักแพงดื้อเลยมื้อนี้ น้องฮักแพงดื้อเด้ มื้อนี้ออกไปนอกบ้านเลย โอ้ น้องฮักแพงออกหนีออกจากบ้าน
เข้าไปได้บ้านนี้ ไปมุดเข้าไป เอา เอา นั่น เห็นบ่
โอ้ มุดได้เสย ต้องปิดรู
เก่งมากเลย
ต้องปิดรูนั่นแล้วนั่น
ปิดรูนั่น เดี๋ยวจะเอาเชือกมาผูก
โอ้ย น้องฮักแพง น้องฮักแพงรู้จักแล้วเด้บาดนี้
ฮอดรู้จักมนต์อีก
รู้จักมนต์ ฉลาดหลาย หนีออกจากบ้านเหรอ หนีออกไปเที่ยวเล่นเหรอ เออ ฮักแพง หนูจะหนีออกไปเล่นไม่ได้นะ ถนนมันมีแต่รถไปมานะ เดี๋ยวรถจะชนหนูนะ ฮักแพง อย่าดื้อนะ มีคนเรียกหนูอยู่ทางนั้นเหรอ นู่น นู่น มีคนเรียกน้องฮักแพงอยู่ทางนั้น นั่น ตัวดำๆ ใหญ่ๆ นั่น หนูคิดว่าเป็นแม่หนูเหรอ ไม่ใช่แม่หนูหรอก ไม่ต้องไป ฮักแพง อย่าดื้อเด้อ ฉลาดหลายพี่น้อง ฉลาดอีหยังขนาดนี้ มุดฮั้วหนีสิไปเที่ยวเล่นพะนา โอ้